ต้องลงไปเล่น
มิดมิดได้บ่มิด
เฮ้ยรอหลังเข้าเบรกแล้วตู้เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกให้เออพี่พี่สับให้พี่สับให้ตู้พี่สับให้พี่สับให้พี่สับให้ล้อมนึง
ก่อนให้หน่อยได้ปะ
บากดได้ป่ะบา ไอ้เรื่องระวัง เบรกให้ตาย
เวนมาช่วยฝั่ง
ตัวเดียวเลยตัวเดียว
โอ้โหเฮ้ย
แต่บนฮอลแล้วคนเลยก็ได้
เฮ้ยแย่ได้วะไม่ได้ดีกว่าวางดีกว่าชัวร์สุด
สนุกสนุกสนุก
ไอ้ตู้ตาย
ให้ขันให้พี่ชาชุบชุบอย่างเดียวชุบอย่างเดียว
ยิงยิงได้ไหมยิงได้ไหม
จับคู่
ยิงพี่ได้ไหมยิงพี่ได้ไหม
โอ้ยเอ้ย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เขาตกเขาตกเขาตก
ว้าย
ชุบได้ชุบได้
ตื่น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 ชุบไปโกชุบไปโก
ชุบแล้ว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 
ไม่กูเอาเขาก่อน กูเอาคนคนฟื้นก่อนคนคนฟื้นมาก่อนเดี๋ยวพึ่ง คนฟื้นมาก่อนคนฟื้นมา
ไปโก
ปีศาจเกิด
ไอ้ไก่อะ
ปีศาจเกิดปีศาจเกิด
ไอ้คนฟื้นมาก่อนอย่าเพิ่งตีคนฟื้น
คนฟื้นอยู่ไหน
เนี่ยถือไม้แดงเนี่ย
เราดูสนุกสนุกครับอย่าซีเรียสเลยสนุกสนุกเฮียแล้วไงสัตว์เฮียหลวดเอ้ยสวยตู้ เฮียตู้คนบ้าเฮียตู้คนบ้าไอ้โดดนะ เฮียตู้คนบ้า เฮียตู้คนบ้า
พี่เกิดภายในสาม สามสองหนึ่งปีศาจเกิด
ทีที
ไอ้ตู้คนบ้าไอ้ตู้คนบ้า
ปีศาจเกิด
มาดิเฮียทำกูกลับมาแล้ว ไอ้ตู้สตีนไอ้ตู้สตีน ไหวตู้ไหวไหวเออได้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 ไม่ตู้พี่ได้ปืนได้ไหมตู้ฆ่าไปดิ
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่ได้ปืนได้พี่ได้ปืนได้ตู้ฆ่าไปหน่อย แต่ถ้าเฮียแบรี่ตู้ยิงพี่นะเดี๋ยวพี่เอาเองเฮียแบรี่อ่ะ พี่จะตีปากแม่ง ไอ้เฮียวัยรุ่นเสือน้ำลายเหรอ ไอ้ตู้เพื่อนเราตายห่าหมดแล้วเหรอไปเพื่อนเราตายห่าหมดยังอ่ะ
ไอ้โกยิงหลังหน่อยโกยิงหลังหน่อยตรงฮอ
ไอ้เหี้ยไอ้แป้งมา เฮียนะกูไอ้ตู้ไอ้แป้งมา ตายกูตายไอ้แป้งมาเฮียไอ้ตู้ไอ้แป้งมา
พี่โดดน้ำพี่
เขาจะชุบเขาชุบเราถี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 บเย็นเย็น
ไม่ต้องห่วงตู้ไม่ต้องห่วงเขาเรียกว่า playmaker เขาเรียกว่า playmaker เขาเรียก playmaker น้องไม่ต้องห่วง
ตื่นร้อย เหลือเชื่อ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องพี่จัดให้พี่จัดให้
แป้งเอาไม้มาไอ้แป้งหยิบไม้มา
ลุมเบิร์ด
เฮ้ยไอ้แป้งมาอีกแล้วไอ้ตู้ไอ้แป้งมาโอ้โหเย็ดแม่นัดสุดท้ายยิงก่อนตก
สรุปแล้วสรุปแล้ว
คุยหมาเอ้ยทำได้แค่ยิงขาแม่งว้าเฮีย
ยิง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 ดีกว่ายิงดีกว่ายิงดีกว่ายิงช็อกกว่ายิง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 
เฮียไอ้แป้งแม่งบ้า
แป้งโทษโทษโทษ
บอกแล้วไอ้แป้งบ้าจริง
ศพเขาศพเขาระวังเขาแย่งศพนะคุมคุมคุมศพ
บอกแล้วไอ้แป้งมันบ้าจริงผมบอกแล้วมันเดือด
เอ้ยไม่ยิงให้แป้งเลย
ด้วยเผื่อมันตีตู้ด้วยมั้งเนี่ยดูดิไอ้ยมันตีตีเอเลี่ยนด้วยมั้งน่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
สวยไปใส่นอนกันไว้
แป้งเล่นไปแป้งเล่น
เออแม่งโหดไอ้แป้งอะมันบ้าเนี่ยพอเบิร์ดเนี่ยป๊อกอีกแล้วขึ้นมาป๊อกเอาบ้างไอ้กูว่าป๊อกเนี่ยเนี่ยป๊อกนี่ไงกูบอกแล้วมัน training อุ้ยเฮียเรียบร้อย บอกแล้วมัน training
คนนี้ด้วยรถกู
บอกแล้วมัน training
ดูศพให้
มันบ้าจริงไอ้เฮียไอ้แป้งมันบ้าเลย
ขึ้นขึ้นขึ้นมาเตะมา
พี่จอนพี่จอนไอ้แป้งไอ้แป้งให้พี่จอน
นี่นี่ขึ้นขึ้นขึ้นมาเตะมาขึ้นมาเตะมา
มันเอาไม้เดียวเลยมันเอาไม้เดียวเลย
เอาศพที่แป้งมา
ไม่ก็ดูแล้วก็จะก่อนว่าที่ตำรวจเขาตีอ่ะผมว่าส่วนหนึ่งเพราะว่ามีศพไปมันมีศพมันมีศพ
สอนอก็ได้สอนอก็ได้
สอนอก็ได้สอนอ
ตอนเนี้ยเมื่อกี้คือมันมีศพไป
ไปเอามา
ศพมันตกตรงนี้เลยไง
คนไหน
ตามสภาพว่ะไม่หรอกเล่นไปเถอะสนุกสนุก
คนนี้น่า
มันสึกน้ำลายอยู่แล้วสนุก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 ครับสนุกสนุกใช่สนุกสนุกใครเครียดใครเครียดอย่าไปซีเรียสเนาะใครเครียดครับใครเครียดดูฮาๆแล้วกันคุณดูอย่าไปคิดว่ามันจะเหมือนตีตอนจริงๆอะแบบตีสี่สิบหรือตี half อะไรอย่างเงี้ยอยากให้คนดูดูว่าสนุกสนุกครับไม่ไม่ไม่ต้องแบบซีเรียสแบบไปด่าเขาหรืออะไรนะอยากให้รับชมแบบสนุกสนุกจริงผมว่าน้าจัดมาให้ก็เพื่อให้คลายเครียดแหละสึกน้ำลายก็เลยปะเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมีใครแม่งเหม็นกันแบบเป็นกลุ่มนะน้าก็จัดให้อีกที่ผมดิ
ดำไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ห้าออกมาเลยตรงกับบ้านหลัก
ผมไม่เห็นคนใส่สีดำอ่ะพี่อุ้มให้หน่อยเนี่ย
ถ้าเด้งกันนะ
เห็นละ
ไม่ใครเห็นศพป่ะ
เอ้าไปไหนเดี๋ยววะ
ตกข้างล่าง
หาย
ไอ้แมท
ตกข้างล่างตกข้างล่าง
ศพอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่ทำชุบเลยนะพี่จอนทำคดีเลยนะ
เออทำคดีเลย
มันไม่ขึ้นไม่เห็น
เรานำอยู่หนึ่งศูนย์ครับผมนำอยู่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ผมนำอยู่หนึ่งศูนย์เชี่ยเอ้ยเสือกโดนเซตไอ้แป้งอะแหละเฮียแม่งเมื่อกี้แม่งโดนอุ้มสามคนเลยนะเว้ยผมบอกให้จริงนะเว้ยสามคนแม่งเสร็จเราเลยเฮียพวกไอ้ตี้เฮียแป้งแม่งมาไวสัตว์แม่งเอ้ยเจอพวกตี้แป้งแล้ว
ไปเอาคนตอนทำคดี
ครับเอาเลยครับจำไว้เถอะพวกตี้แป้งอะจำไว้เถอะนี่กูเดี๋ยวป๊อกเดี๋ยวป๊อกแม่งเอ้ย
เนี่ยที่บอกอยากเจอวันนั้นไงผม
ครับผมจริงจริงใช่มาจริงด้วย ชัดเลยว่าแล้วเห็นตะโกนเลยหายแป้งมีจริงด้วย
สี่สองสี่เนาะ
กระเป๋าอะไรครับผม
ครับกระเป๋าหนึ่งสองหนึ่งหกครับหนึ่งสองหนึ่งหก
ตัวนะครับห้านาที
ครับเอาเลยครับขอบคุณครับ เรียบร้อยเรียบร้อยติดคุกกันทั้งคณะ
คิดถูกหรือคิดผิดแล้วพี่ที่กลับมา
มันคือเองกลับมามันมันก็ถูกแล้วแหละแต่ว่าปัญหาเขามาไวกว่าว่ะเลียนเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเขามามาหมดเลยอะ
เออ
เพราะว่าเองยางแตกด้วยไม่เหรอเองยางแตกปะ
ใช่ตอนเข้ามายางแตก
เออยังไงเองก็ต้องกลับมาไม่กลับมาเองก็ไม่ไม่กลับมาก็ทำอะไรไม่ได้พี่ว่ารอแบบเนี้ยติดคุกพร้อมกันแล้วออกไปช่วยกันพร้อมกันน่าจะ work กว่าปะ
อืม
ถ้าเราออกไปทีละคนไม่เออ
ใช่มันจะจะจอดเราแล้วไม่เรานำอยู่
ใช่เรานำอยู่ถูกก็นำอยู่แต่ไอไอบาร์กับเอเลี่ยนอะไอไอบาร์กับไอเลมอะ
แต้มหนึ่ง
พี่หวานเลมอนไอหวานบาร์หน่อย
มีคนโทรมาได้
พี่เล่มส่งจีมา
ไม่ตู้ โดนเหรอ โดนปะ
มีชุดดำอยู่นี่คนบาร์แล้วก็ส่งจีแล้วก็เขากำลังจะออก
เดี๋ยวพี่ถวายเลมและไอไอเลี่ยนถวายบาร์
แล้วก็หายไปเลย
โทรหาไอ้บาร์ไม่รับ
เรารวมมาห้าคนก่อน เซ็ตไหว เฮียแม่งเกือบหมดแล้วสัตว์
ใช่ ไอ้บาร์ไม่รับ
เลมก็ไม่รับ
มา
ไอ้บาร์ล่าสุดเห็นตายอยู่อยู่ตรงนั้นนะพี่
ตายเหรอเอาบาร์ก็ตายเหรอ
ใช่ใช่ตายอยู่ตรงไอ้สองศูนย์อะ
สัตว์เลยพี่เคียวมันรอด
นี่เข้ามาโคตรไว กรอบผมหมดแล้วอะพี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวแบ่งพี่ไปก่อนแบ่งพี่ไปก่อนกระเป๋า
สี่สองสี่พี่
แบ่งกันไปก่อนแบ่งกันไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเติมของ อ่ะสี่สองสี่ คนละครึ่ง ตู้พออีกบ้าเกาะพี่แบ่งได้นะพี่มีเก้าตัว
มีครับมีผมมีอย่างละสามสิบ
เยอะนี่หว่าไอ้สัส
มีเยอะไง
<laughs> กลับไฟกลับไฟกลับไฟเต็มระบบเลยดูกลับมาไฟเต็มระบบเลย
ออกมา ใช่ครับพี่เพราะว่าต้องทำให้เต็มที่ไง
ดีดีดีน้องดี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 อย่างนี้ต้องอัดฉีด
ไอ้บาร์โทรมา ไปไปไหนพี่
โอ้เดี๋ยวรับดิรับดิรับดิเออถามบาร์บอกให้มันหลบก่อนเราจะออกบอกมาเจอสอนอก็ได้มั้งเราออกสอนออ่ะ
ไอ้บาร์ ไอ้บาร์หลบไปก่อนนะกูตอนนี้กูสามนาทีมึงจับเวลาถอยหลังจะออกตอนตอนนี้กูติดคุกอีก
เฮ้ยเฮีย
ตอนนี้กูออกสามนาที
เนี่ยพี่ เล่มอยู่ในมือ
ชัดแล้ว
เออเดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวมึงรอสอน
นะแก
แม่งอุ้มเลมแล้วว่ะ
ไปสอนอจะออกสอนอ
เฮียแล้วไง
ไม่เคสเดียวไม่เป็นไรพี่
เราเฮียสี่ตัวที่เหลือมันอ่ะอุ้มแม่งหมดเลยเอเลี่ยนไหว
ใช่ เดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮียทำมาขับผ่านอวดเว้ย
รอ เออกูมีพี่เฉินกับเออเออเออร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 อ ไอ้บ้านอยู่โรงพยาบาลกลาง
เอาไปลงมากลาง
ใช่
ต้องไปถึงไปถึงต้องพาวก่อนนะเว้ยเอเลี่ยนถ้าไม่พาวยุ่งนะ
ใช่พี่ใช่ใช่ ต้องต้องมุ่งพาวก่อนเลย
โอ้ยเฮียแล้วมันอุ้มเลมเข้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะ
ไม่เข้า
แต่พี่ก็ว่าแม่งโง่แม่งกูไม่เข้าหรอก
ใช่
เฮียแบรี่ตัวเอ๋อเลย
พี่ตัวโง่เลย
มันควายจริง
ฝ่ายกินหญ้ากินหญ้ามามั้งวันเนี้ย
ผมไอ้อุ้มเคสแรกอะแม่งเยอะสัตว์
กูคิดกูคิดถูกจริงๆเลยตู้มาคู่เอเลี่ยนคิดถูกจริงๆกูแม่ ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆ
ผม
ถ้าได้เคสไอ้แบรี่เอาไว้พี่นะถ้าได้เคสแบรี่เดี๋ยวพี่อุ้มแม่งเอง
ไอ้หมอนั้นแม่งมันมันมีเหมือนบอลเก็บแล้ว
เออเดี๋ยวมึงถ้าไม่ได้เคสไอ้ได้เคสไอ้เหี้ยแบรี่เอาไว้พี่นะเดี๋ยวกูเมมแม่งเลยสัตว์
ได้ แจม แม่งบัฟศพให้ด้วยสัตว์
เออบัฟแม่งด้วยไอ้สัตว์ เหี้ยปี
ตู้ขอข้าวหน่อยดิจานหนึ่งสี่สองสี่
เป่าเป่าเป่า
สี่สองสี่
วันนี้ถ้าเราสื่อสารกันง่ายหน่อยนะพี่บอกเลยแม่งเสร็จเราเลยเนี่ย
จริง
ทรงแม่งเสร็จเราสัสสัส
จริงครับพี่
แบบต้องปรับโทรศัพท์เป็นแบบ ใช้ใช้นิ้ว กดเองอะ
อ๋อแม่เองเองเองต้องควักตลอดแล้วมันไอ้นี่เครื่องดับใช่ไหมขับไม่ได้อะ
มันขับได้พี่ถ้าปรับเป็นอีกการหนึ่งอะ
เองก็ปรับเลยเอาที่เองถนัดอะ
ใช่ ตอนนั้นเลมน่าจะโทรมามั้งตอนบวกกับตำรวจที่เลเบลอะ
เชื่อได้มันดักหน้าสอนอบรรลัยเลยนะรอไฟเลยนะ
ต้องย่อพี่
เฮ้ยถ้ามันดักถ้ามันดักไอ้นี่ไอ
ย่อก่อนย่อก่อนเลย
พาวเปล่าพี่
เออมันน่าจะดักตรงได้เปล่า
ไม่ดักพี่ไม่ดักไม่ดักพี่เพราะไม่ไม่มีสมองไม่ใช่พี่ไม่ดักเพราะไม่มีสมอง
อ๋อไม่ดักใช่ปะมันไม่ดักใช่ปะ อ๋อโอเค โอเค
ไม่ดอกไม่ได้
ลืมไปเฮียแบรี่เป็นคนสั่งแผนแล้วก็รู้
ไปจริง
เฮียแบรี่เป็นคนสั่ง
ย่อออกแล้วปะ
จะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้วเตรียมตัวจะออกแล้วจะออกแล้ว
โอ้จะออกแล้ว
หนึ่งนาทีนะพี่
พี่จะออกแล้วเดี๋ยวพี่ยื้อเวลาให้ตู้ สามสามสอง
แต่มันต้องไปกดตังค์ก่อนนะพี่
หนึ่ง กูกิ้ง เอ้ายังไม่สามยัดแม่เลขมองไม่เห็นอีก ไอ้เฮียเขาจะบังทำเฮียอะไรวะน่า สามสองหนึ่งกูกิ้ง แม่ยัดเตอยังอีก เฮียแล้วกูมองไม่เห็นเลขด้วยกูย่อดีกว่า ย่อไปเลยนายเลียนออกไปเผื่อเผื่อแม่งมีใครพวกเฮียนะเซอร์ไพรส์
ได้ ไอ้พวกแม่งไม่มีสมองมันดักเราไม่ได้หรอก
ถูกถูก สองหนึ่งกูกิ้ง
ยังส่องเราอยู่เลย
สวยแล้วกูโป่ง
ไม่มีคนดักเว้ย
สวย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 โป่ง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  เฮ้ยไอ้นี่โดนอุ้มนะเล็บโดนอุ้มนะเล็บโดนอุ้มเล็บโดนอุ้ม
โอเคพี่
พวกเฮียนั่นอุ้มมันขับมาอวดอยู่หน้าหน้าไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงคุกอ่ะ โอ้โหเฮียแล้วกู บักกว่ารถหายด้วย
ไม่เป็นไรพี่
หายแล้วมาขึ้น
เอเลี่ยนไหนตัว
ไอเลี่ยนพี่มีเงินไอตู้หลอกตู้เดี๋ยวให้ตู้ได้ไหมเอเลี่ยนเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รับไปรับ
ไปเลยไปเลย
ตู้มาขับคันนี้ดิ
ไม่ได้มันห้ามไปตู้ขับเอเลี่ยนมันต้องขับใช่มันต้องขับ
ได้ ร่มไปกับเอเลี่ยน
เอ่อตู้ดังตู้ดังเอเลี่ยนเลยเดี๋ยวพี่ขับตามด้วยมึงขับนำเลยมึงขับนำเลยมึงนำเลยนำเลย
ไม่พี่ถ้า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 เลมจะโดนอุ้มอ่ะพี่คือเราต้อง
วิ
โอ้ยเอเลี่ยนสัตว์เลยลืมรัก
เราต้อง
ไอ้ตู้ใช่ปะเนี่ยไอ้ตู้ไอ้ตู้มันผลักผมลง
เข็มขัด อ๋อไอ้ตู้ผักเหรอโอเคโอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
เฮียใช่ปะเนี่ย
ไม่ของไป
<laughs> ที่เฮียตู้ผักกูหล่นรถเหรอ
ใช่ครับพี่เมื่อกี้ออกแรงนิดเดียวเองตัวบิน
เออ
พี่ตอน
เลย
เฮียกระเด็นสกายเลยสัตว์
ตอนตอนนี้พี่ต้อง ต้องแยกกันหาฮอพี่
ไม่ไปเติมของก็ดีต้องไฟกับมันอีกไปเติมของก็ได้ปะเอาเลเวลล่างได้ไหมเลเวลล่างได้ไหม
เออ ไปตู้ไหนก่อน
ตัวล่างพี่ตัวล่างได้พี่ตัวล่างได้
ได้ได้
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวครับบอกหาฮอ
อุ้ยแต่เมื่อกี้ไฟนานจัดเลยอะกับตำรวจอะ
เฮ้ยพี่ว่าตู้หมูไหมมึงบอกบอกไอ้นี่ตู้หมูดีกว่าตู้หมูดีกว่าเพราะไอ้เหี้ยนะอุ้มนอกเมืองเฮ้ยไอ้เหี้ยเจอ
เจอเจอเจอ
เจอใจกูเจอไอ้สัตว์ไอ้สันดานไอ้เหี้ย
พี่ผมส่งจีให้
มานี่ไอ้สัตว์มึงเหี้ยบังเหรอไอ้สัตว์ ทำอะไร อุ้ยโอ้ย
ลงไปตีไปดิพี่ลงไปดิลงไปดิลงไปดิพี่ ลงไป
ก็ลงมาดิ ก็ลงมาดิลงมาดิไอ้สัตว์
พิมยาตีมัน
ไอ้เหี้ย
ชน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 
ไอ้ชนออกไปชนออกไป ไปไอ้ เชี่ยเอ้ยบาตาย เฮ้ย ไอ้สัตว์เมืองหน่วงเย็ดแม่ พ่อมึงอ่ะ คุย คุยเชี่ยตอนเนี้ย เย็ดแม่มึงเอ้ย
ตายคู่ตายคู่ตายคู่กูจัดการ
สวยสวยสวยพี่สวย
ผมโดนยิงเหรอ เสียงมันดังปังอ่ะไม่รู้โดนอะไรไม่รู้ผมคิดว่าหน่วง
เป็นไงจัดเป็นไง
สวยสวยพี่สวยสวย
ของจริง
ติดมือไว้ ถือศพติดมือไว้ถือศพติดมือไว้
คุยเอ้ย
เฮ้ยรถขึ้นไม่ได้พี่แบร์ไปไหนวะพี่แบร์โทรหาพี่แบร์หน่อยพี่
ผมคิดว่าเมืองหน่วงไอ้เหี้ย
โกโกพี่อยู่นี่
โอเคโอเคพี่รถรถพี่รถพี่รถพี่อะ
คุยเย็ดแม่
พี่รถพี่รถพี่
รถบักไอ้รถบักไอ้รถบักไอ้รถบัก
คุยเอ้ยมันเสียงมันดังปังอ่ะผมคิดว่าผมคิดว่าเมืองหน่วง คุยหมาเอ้ย
พี่ยาเอาศพไปดิ
พี่บังพี่บังพี่บังถือพี่บังถือถือถือสองศพเลยไหมพี่ถือสองศพเลยไหม
คุย
โอเคโอเคพี่ซ่อมพี่ซ่อมพี่ซ่อมมาก่อนพี่ซ่อม
ไม่รู้มันมีเหม็นขี้
ไปแบะรถมึงมาไอ้แบะ
พี่แบร์
รถบักได้ไงเมื่อกี้ไม่เห็นบักเลย
ของจริงไปสัตว์เก็บสองไปไงไม่มี
สวย
ที่แก่เลย
สวยพี่สวย
ไอ้ขยะเปียกเป็นติดมากูเลยหนอนติดมากูเลยพี่พูดได้มึงพูดได้มึงพูดได้มึงพูดได้สัตว์พูดได้ พูดได้มึงพูดได้
เย็ดแม่เลือ
ตีอยู่พูดมามึงพูดมาไอ้เหี้ยพูดออกมาไอ้สัตว์อมตีนอยู่ไอ้เหี้ยเป็นไงอมตีนกูเป็นไงสัตว์อมไปไอ้เหี้ยไอ้ยาไอ้ถังข้างไอ้โสโครกไอ้สัตว์รุ่นช่องทุยทุยทุย กูบางไรสัตว์
ไอ้เหี้ยพยายามพี่พยายามโคตรเกลียดเลยกูจะบอกให้เย็ดแม่โคตรเกลียดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมถือศพติดมือไว้เนี่ย
ไอ้ยี่โก้
อุ้มศพไปดิ
มึงรู้ดิว่าการเมื่อกี้กูกูโดนอะไร ควายเอ้ย
เฉินปะ
อุ้มศพหมาอุ้ม
นี่เบอร์เบอร์เฉยไปเบอร์
เออเอาไอ้เหี้ยนี่มา ปากดีเองนะมึง แล้วเปลี่ยนเสื้อดำมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยทำเนียนเป็นพวกกูเหรอ
เปลี่ยนแล้วนะพ่อกูเลยขายโง่
ยิงไม่ได้ยิงสองยิงเลย
พี่ปัญญา
มึง
พี่ปัญญา
อะไร
พี่ปัญญา สัตว์พี่ปัญญามึงขับ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์พี่พยายามมึงขับ อย่าได้เฮียแล้ว
ไอ้เหี้ยมันใส่เกาะ ยิงยิงกดไว้ยิงกดไว้อย่าให้ขึ้นรถอย่าให้ขึ้นรถอย่าให้ขึ้นรถ
มึงมาดิไอ้เหี้ยมาดิสัตว์
ทำไมมันใส่เสื้อดำ
สวยพี่สวยสวยค่อยๆเล่น
เหี้ยแล้ว
เล่นได้เล่นได้ชิวชิว
เฮียตายหมดเลยตัด
ตาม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 กดไป
โง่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 
ตายอยู่แล้วมึงยังเห่าอยู่แล้ว
โง่นะ โง่นะ โง่นะโง่โง่
อยู่ที่ตู้เลยตู้ยืนได้นานๆอ่ะ ถ้าตู้ยืนได้นานๆจบเลย เฮ้
ยมันจะชุบเพื่อนไอ้บาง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 เอาไปถือกันบางเดี๋ยวกูเล่นให้
เชี่ยบอลเราสัก ไอ้นี่
โง่สุด
ปล่อยปล่อยปล่อย
โง่สุดสุดโง่สุดสุด
ปิญญาปล่อยปล่อยปล่อยไป
ยี่มาเรื่องเก็บกัน เก็บแม่ตกเป็นสึกกับนายกูบอกให้กันเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งคือตึกกับนายของจริงว่ะ
ใจเย็นพี่เดี๋ยวโดนผมตาย
เดี๋ยวยัดแม่หน้าเบอร์ไปเลยหน้าหีบังคุย
ไปไหนลงมาดิไปไหน
เหี้ย
กูอยากดูว่ะเฮีย
เชี่ยเสียเปรียบได้ไงวะ สวยสวย
ตู้ต่อตู้ต่อตู้ต่อ
ปล่อยปล่อยพี่ตัวนี้ผมทำให้ปล่อยพี่ปล่อย
เสียเปรียบได้ไงวะ
ตายอีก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 
สวยสวยสวย
ปล่อยพี่
ไม่เกิดนะไม่เกิดนะไม่เกิดนะแบบนี้ไม่เกิด
ตาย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 
จังหวะตาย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 จังหวะสวนกลับจังหวะสวนกลับ
ปล่อยปล่อยปล่อยอย่ายิงอย่ายิงปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวเปลี่ยนมีดเล่นให้
ลงอีก
เลมตายเป้าเลมเลมตายเป้าเลมตายเป้า
ตาย ตายโง่ควาย
เงยเงี้ยมีเสียงมีเสียง
ตายหมด
ไอ้เหี้ยมันไหวกูป้าไอ้เหี้ยกระจอก
เหี้ย
นึกว่าจะไหว
รอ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 ซ่อมรถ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 
มามาจังหวะสวนกลับ
มีเหี้ยอะไรสัตว์มีเหี้ยอะไรมีเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยหลุดดีว่ะไอ้เหี้ย
เรื่องนี้มันยอมเสียงดังแต่เลยไม่ได้เหี้ยพอดังได้เลย
ตอนนี้ตำรวจที่ตู้ได้จะรวย
มาไอ้เหี้ยเ
แม่
มาก่อน
นี่ยขอเลย
อุ้ยเงินหอมจังเจ็ดพันบาทเจี๊ยบ
ซ่อมรถซ่อมรถ เฮ้ยมีมีถุงมีมีถุงมึงมีถุงเปล่า
เอ้ยเดี๋ยว ถุงห่อไม่มี
ผมบอกแล้วแม่งเสือ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีว่ะต้องไปเอาตู้อ่ะ
น้ำลายไอ้เหี้ย
ไอ้ผมมีที่ตู้แดงผมมีที่ตู้แดงผมมีที่ตู้แดง
เออ
โอ้โหไอ้นรกนี่ไม่พกอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเราเราต้องอุ้มศพติดมือคนละคนละคนละศพ
ไอ้นรกไอ้สัตว์
คนละศพคนละศพเอางี้เดี๋ยวเรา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 ไปเลเบลล่างแล้วไปห่อเดี๋ยวค่อยออกไปห่อนอกเมืองนะ
ไม่พูดอะไรเฉินไม่พูดอะไรเฉิน ตายฮะ ไอ้ต้องมาลีมาลีมาลีไปไหนมาลีไปไหนไอ้นี่ไปไหนมาลีไปไหน
กระจายกันห่อ นี่โกะไปไปเลเวลล่างเลเวลล่างกินข้าว
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอีกศพเลยอีกศพนึงอีกศพนึง
เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวนึง ลองดูก่อนรถ เอ้า
ไอ้มึงตั้งสติก่อนพี่สัญญา
อ๋อเออว่า
ตั้งสติก่อนพี่มึงขึ้นรถก่อนพี่
ต้องให้มาลีมาอุ้มด้วยนี่หว่า
พี่อลิจะออกยังอ่ะพี่พี่พี่อลิจะออกยังตอนเนี้ย
มาลีบอกอีกเจ็ดนาทีอ่ะ
ไม่เป็นไรนะนะทิ้งทิ้งศพเลมไว้ก่อนไม่เป็นไรเลมเลมไม่ทิ้งทิ้งศพเลมไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร
พี่ปัญญา
เออเอ้ยทิ้งศพเลมได้เลมไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย
ให้กูไปคันไหน
เลมไม่เป็นใช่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 
อ่าพี่
ตำรวจพี่ไม่เจอกูเลยไอ้เหี้ย
ไปห่อกันโอ้โหหมอชุบเออไม่เป็นไร
อะไรไม่เป็นไรเลมไม่มีเลมไม่มีอะไรพี่เลมมีมีดอย่างเดียวเลมมีมีดอย่างเดียว
เออเลมเลมไม่มีอะไรเลยเลมไม่มีรถด้วยไม่ใช่อะไรว้าวเอาเอาเอา
สวยสวยเอ้าไอ้เหี้ย เอ้ยใครล้มมวยวะไอ้เหี้ยเอ้า เอ้ยน้องเอ้ยน้องล้มมวยเหรอเนี่ยอะไรนี่เอ้ยพี่เฉินเขาจ้างเอ้ยเขาจ้างมาด้วยเหรออันเนี้ยเมื่อกี้
ติ
ไอพี่พี่ต้องยิงให้ผม ข้างหลัง
เอ้ยอย่าเพิ่งไปเรื่องเราจอดคุยกับเขาก่อนบอกยังไม่ได้ห่อเลย
ไม่ไม่
ไม่
พี่ตำรวจ
ยังไม่ห่อ
ห่อมันเอาได้
คุยก่อน
ไอ้ควาย
พี่มันเอาได้มันเอาได้
คุยก่อน
ยังไม่ห่อพ่อมันโง่กูว่าโดยควายควายไอ้โง่
มันเอาได้พี่มันเอาได้อยู่แล้วมันเอาได้พี่
ไอ้มันหลุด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 
สวยสวยหลุดโค้งนะหลุดโค้งหลุดโค้งสวยสวยพี่สวย
เอ้ยจริงๆเราเราไม่ต้องไปเลเวลล่างได้แยกห่อไปเลยเราออกออกนอกเมืองเลยโผออกไปเลย
ได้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 พี่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาขับ
เออ
ชิลเลยชิ
นะตอนห่อพี่มาขับนะ
ขอให้แม่งเกม
ลเลยเออได้
ตอนห่อมาขับ
เหี้ย
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปขับกินกินข้าวรอเลยตอนเนี้ย
สวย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  โอ้ยอย่างนี้หวานเจี๊ยบโอ้โหหวานโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย
แบบนี้ก็หายร้อยดีครับ
โอ้โหเอาดีพี่อย่าเพิ่งออกตัวล้อฟรีพี่ที่ตำรวจมันก็ได้มันก็ได้เข้มอยู่นะเมื่อกี้
นี่มันรอดเหรอวะ
เข้มเลยเข้มปัดเลย
เออหอยังไม่ตามมาดิวะ
ฮอตามเราพี่ไปงั้นแต่ต้นแต่เราชิว
โอ้โห
พี่แค่ขับตรงๆผมยิงให้ แค่นั้น
ได้ แล้วเราต้องซ่อมรถด้วยเอางี้โกเดี๋ยวพอไปถึงอะโกซ่อมรถ
ใช่ ผมเอาเอางี้ผมผมผมหลุดฮอก่อนแป๊บนึงเอาขึ้นนั่งหลุดฮอ
เออหลุดฮอก่อนแล้วเดี๋ยวไปซ่อมรถ แล้วเดี๋ยวพี่ไปหยิบถุงห่อสองห่อพี่มาห่อให้
โอเคโอเคโอเคพี่โอเค
นี่นี่แน่แผลเยอะ
เฮ้ยมันมันมันเหมือนผมขับปะวะพี่
แผลเยอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ไม่ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนเราเลยไม่ได้อุ้มไง
โอเคโอเคพูดรู้รู้เรารู้กันนะรู้กันนะ
ยังแม่สองตัวเหี้ยไอ้สัตว์
โอเคโอเคโอเค
พวกเด็กเหี้ย
เมื่อกี้พูดว่าขับถูกไหม
มันมันมันก็มีบ้างพี่มีบ้างมีบ้างไง
เออมันเป็นจังหวะแบบต้องขับไง
โอเคโอเคโอเคพี่ ตอนนี้ปล่อยศพไม่ได้จริงแต่เหมือนตำรวจมาตามมาเยอะมาก
โอ้โหมันไล่เลยอ่ะ
ได้ไหมเป็นช็อตแบบว่าไอ้นี่เขาดูกินข้าวพอดีเล็กน้อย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 สนุกสนุก
ก็ห่อเลยโพลิสมาแล้วอ่ะ
เออแบบขอเขาห่อก่อนได้ปะแล้วแบบค่อยเริ่มไล่อ่ะ
เออเมื่อกี้มันปืนจริงหรือหน่วงวะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีผมก็ไอ้นี่เลยอ่ะผมก็ตายเลยอ่ะ ขอให้แม่งเกมสัตว์
มึงจะสั่นทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอให้แม่งเกมเหี้ยชาติหมา
ตากูมัวไปหมดละ
เหี้ยชาตินรก
เชี่ยผมโอ้ยผมโดนสั่นพี่มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยเลยเมื่อกี้
เออเสียงมันดังปัง
ฮัลโหลพี่ปัญญาผมโดนตำรวจไล่ยังไม่ได้ห่อเลยเราถ่ายได้ไง โอ้โห ที่กูไหวไหมเนี่ย
ตำรวจพี่ยังไม่ได้ห่อเลยโพลิสอ่ะ
เออตำรวจยังไม่ได้ห่อเลย
แม่งดักอีกโอชีวิตอนละเวงว่ะเฮ้ย
คุณตำรวจยังไม่ได้ห่อเลยครับขอห่อก่อนได้ไหม
ไอ้ควายกูไม่ได้ห่อไอ้เหี้ยโง่ไอ้เขาอ้างไอ้โง่ไอ้ควาย เหี้ยโง่เดี๋ยวไปแป้งนะเออ
ให้ศพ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 แล้วไปดักลงมา รอดไปได้ควาย
เหี้ยเหมือนจำวะ สวยเมยแป้งสวยยื้อชีวิตให้กูอีกรอบนึงเหี้ยผมจะเบิก เอ ดีไงวะเนี่ยเหี้ย มันไรละ